ตำนานความรัก ระหว่างพระยานาคกับมนุษย์สาว เสียงระฆังยามค่ำของวัดเก่าแก่ ริมฝั่งโขง ดังขึ้นกังวาน คล้ายปลุกขวัญของผู้คนในหมู่บ้าน ทาโพนคำ ให้หยุดพักกับการทำไร่ทำนา ยามนั้นแสงจันทร์เต็มดวงสะท้อนบนผิวน้ำโขง เป็นประกายงดงาม ราวแก้วมณี นางคำน้อย สาวชาวบ้านผิวผ่องดังงาช้าง ผู้เป็นที่หมายปองของหนุ่มทั้งหลาย กลับมิได้สนใจสิ่งนั้นเลย หัวใจของนางใฝ่เพียงการบวชเรียนธรรมะ ฟังเทศน์และทำบุญใส่บาตรอยู่เสมอ บ่อยครั้ง นางจะนั่งเพียงลำพังริมโขง ราวกับรอใครสักคน แต่ในความจริงแล้ว มีดวงตาคู่หนึ่ง จับจ้องนางอยู่นานแล้ว ดวงตาสีเขียวมรกต ลึกล้ำเย็นเยียบ ของพระยานาคเจ้าแห่งลุ่มน้ำโขง นามว่า สุริยันนาคา ผู้ครองนครบาดาลใต้ผืนน้ำ คืนหนึ่ง ขณะที่นางคำน้อยกำลังวางพานดอกไม้ถวายต่อพระจันทร์ เพื่ออธิษฐานให้ชีวิตพ้นทุกข์ เสียงกระซิบลึกลับ ก็ลอดมาตามสายลม เจ้าอยากรู้ไหม ว่าคำอธิษฐานของเจ้าจะเป็นจริงหรือไม่ นางสะดุ้ง มองรอบกาย แต่ไม่เห็นผู้ใด มีเพียงน้ำโขงไหลเชี่ยว เสียงคลื่นกระทบตลิ่งดังสม่ำเสมอ นางจึงตอบเบาๆ ถ้าเป็นเจ้าที่หรือผีบรรพบุรุษ ก็โปรดเมตตาไขความให้ข้าเถิด ทันใดนั้น คลื่นน้ำก็พลันแตกกระจาย ร่างเงาใหญ่โตปรากฏขึ้นใต้แสงจันทร์ เป็นนาคยิ่งใหญ่ เกล็ดทองประกาย เขายาวโค้งงามดั่งอัญมณี นางคำน้อยเบิกตากว้าง ใจเต้นระรัวระหว่างความกลัวกับความสง่าอันไม่อาจละสายตา พระยาสุริยันนาคา จ้องนางด้วยแววตาอ่อนโยน อย่าหวั่นกลัว ข้าไม่ทำร้ายเจ้า ข้าเพียงอยากเห็นหญิงสาวผู้มีบุญญาบารมีสูงส่ง ที่ทำให้แม่น้ำโขงยังส่องแสงเจิดจ้า คืนแล้วคืนเล่า นางคำน้อยเริ่มพบพระยานาคา ทั้งในยามหลับและในยามตื่น เรื่องราวที่นางไม่อยากเล่าให้ใครฟัง กลายเป็นความลับระหว่างคนกับนาค ทั้งคู่สนทนาเรื่องโลกมนุษย์และโลกบาดาล พระยานาคาเล่าถึงนครนาคาที่ประดับด้วยแก้วเจ็ดประการ เสียงพิณคำรำโรนก้องกังวานราวกับทิพย์สวรรค์ หัวใจของนางคำน้อยเริ่มสั่นไหวเกินกว่าศรัทธาในธรรมะทั่วไป และหัวใจของพระยาสุริยันนาคา ก็เริ่มถูกดึงดูดด้วยรอยยิ้มใสซื่อของหญิงมนุษย์ แต่ความรักระหว่างคนและนาค ใช่ว่าจะง่ายดาย กลางพิธีบุญบั้งไฟปีนั้น เมื่อผู้คนทั้งหมู่บ้านมารวมกันริมโขง เพื่อจุดบั้งไฟบูชาพระยานาค สายตาของคำน้อยและพระยานาคา ก็สบกันอีกครั้ง ทว่า กลางเสียงโห่ร้อง กลับมีชายหนุ่มรูปงามผู้หนึ่งชื่อ แสงคำ ปรากฏตัว เขาคือหัวหน้าลูกศิษย์สำนักอาคมใหญ่แห่งเวียงจันทร์ ผู้มากฝีมือด้านเวทปราบภูตผีปีศาจ แสงคำยื่นมือขอคำน้อยต่อหน้าผู้คน และในแววตาของเขามีบางสิ่งที่ไม่ใช่เพียงความรัก หากแต่เป็นความทะเยอทะยาน ที่จะใช้หญิงผู้มีบุญญาเป็นสะพานสู่การครอบครองพลังลึกลับ พระยานาคาใต้ผืนน้ำรับรู้ถึงพลังอาคมที่ปะทะกับตน แสงคำรู้ตัวเช่นกันว่า มีดวงตาของนาคจ้องเขาอยู่ บรรยากาศงานบุญพลันหัดอึง ลมพัดโหม น้ำโขงกระเพื่อมแรง คำน้อยได้ยินเสียงกระซิบในใจจากพระยานาคา เจ้า อย่าไปกับเขา จงระวัง หัวใจนางสั่นสะท้าน ไม่รู้ว่าควรเลือกเส้นทางใด ระหว่าง รักที่ห้ามปรามจากสวรรค์ หรือชะตาที่มนุษย์กำหนด
เสียงบั้งไฟดังกึกก้องขึ้นฟ้า กลายเป็นแสงวาบเจิดจ้าเหนือหมู่บ้าน แสงเพลิงนั้นสะท้อนลงผิวน้ำโขง แต่แทนที่จะเป็นประกายงามดังทุกปี ปีนี้กลับเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือน ราวกับแม่น้ำกำลังโกรธเกรี้ยว นางคำน้อยยกมือไหว้ฟ้า แต่หัวใจกลับหวาดหวั่น ความรู้สึกหนาวเย็นวิ่งผ่านสันหลัง ขณะที่สายตาของนางบังเกิญสบเข้ากับสายตาของชายหนุ่ม ผู้มีนามว่าแสงคำ คำน้อย เจ้าจงเป็นเมียของข้าเถิด เสียงนั้นดังก้องกลางงาน ทุกสายตาหันมามอง หญิงสาวตกตะลึง ดวงหน้าขาวซีด นางไม่ได้เอื้อนเอ่ยคำตอบใด แต่อีกด้านหนึ่ง ใต้แม่น้ำโขง พระยาสุริยันนาคากำลังดิ้นรนข่มความเดือดดาลเอาไว้ ในใจของนาคเจ็บแปลบ ประหนึ่งถูกฉีกออกเป็นสอง นางเป็นของข้า แต่ข้ามิอาจประกาศให้โลกมนุษย์รู้ ค่ำคืนนั้น หลังงานบุญเลิก นางคำน้อยกลับจากวัดด้วยหัวใจหนักอึ้ง เสียงฝีเท้าของแสงคำตามมาติดๆ เจ้าอย่าปฏิเสธข้าเลยคำน้อย เขาเอื้อมคว้ามือ แต่คำน้อยสะบัดหนี ข้าไม่เคยสัญญาใดกับท่าน โปรดอย่าบีบคั้นข้า ในดวงตาของแสงคำวูบไหวด้วยโทสะและความปรารถนา เขากระซิบเสียงเย็น หรือว่าเจ้าซ่อนใครไว้อีกคน คำพูดนั้นเหมือนคมดาบฟันใจคำน้อย เพราะลึกๆ นางรู้ว่ามีใครบางคนในหัวใจจริงๆ และไม่ใช่มนุษย์ เมื่อราตรีเงียบงัน นางคำน้อยเดินไปยังริมฝั่งโขง น้ำตาเอ่อคลอ นางกระซิบเรียกผู้ที่นางเชื่อว่าจะมา ท่าน สุริยันนาคา ได้โปรดปรากฏแก่ข้าเถิด และคลื่นน้ำก็พลันแตก พระยานาคาปรากฏในร่างชายหนุ่มสง่างามเกล็ดทองส่องประกาย เขามองนางด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความห่วงหา น้อยเอ๋ย ข้ารู้เจ้าอยู่ในห้วงทุกข์ ท่านรู้ใช่ไหม เขาจะไม่หยุดจนกว่าจะได้ข้าไป น้ำตาหยดหนึ่งร่วงลงจากแก้มคำน้อย พระยานาคายกมือสัมผัสเบาๆ แต่เขาก็รู้ว่าเส้นแบ่งระหว่างโลกสองโลกกำลังใกล้พังทลาย ไม่นานหลังจากนั้น แสงคำได้แอบติดตามนางคำน้อย และได้เห็นกับตาตนเอง นางกำลังสนทนากับชายลึกลับที่ก้าวออกมาจากผืนน้ำ แสงคำกัดใจกรอด นาค นี่เจ้าคือคู่แข่งของข้าอย่างนั้นหรือ เขารีบกลับไปยังสำนักของตน จุดธูปเทียนทำพิธีปลุกวิชาอาคมสูงสุด ใช้เลือดตนเองผสมผงพรายคาถา เรียกอำนาจมืดมาผูกพันธะกับนางคำน้อย เพียงเพื่อให้หญิงผู้นั้นไม่มีวันหนีจากเขาได้ คืนต่อมา คำน้อยเริ่มป่วยกระทันหัน ร่างกายซูบซีดเหมือนมีสิ่งใดมาดูดกลืนพลังชีวิต พระยาสุริยันนาคารีบรุดมาหา เขาเห็นเงามืดแห่งคาถามืดพันธนาการอยู่รอบตัวหญิงสาว นางกระซิบทั้งน้ำตา ท่าน ข้ากำลังถูกพรากไป ข้ากลัวเหลือเกิน พระยานาคากอดนางไว้ในวงแขน อกของเขาแน่นราวกับจะระเบิด แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง น้อยเอ๋ย หากข้าฝืนพรหมลิขิต โลกมนุษย์จะไม่ยอมรับเจ้าอีก แต่หากข้าปล่อยเจ้าก็จะตกเป็นของคนที่ไม่คู่ควร เสียงสะอื้นของหญิงสาวประสานกับเสียงน้ำโขงที่เชี่ยวกรากยามค่ำ และในความมืดนั้น มีแววตาคมกริบของแสงคำจ้องมองมาอย่างผู้มีชัย
เสียงฟ้าคำรามกลางแม่น้ำโขง ดังลั่นราวกับสวรรค์กำลังโกรธเกรี้ยว ร่างของนางคำน้อยซูบซีดในอ้อมแขนพระยาสุริยันนาคา ดวงตาที่เคยเปล่งประกาย กลับมืดมน ราวกับวิญญาณกำลังถูกพราก พระยานาคามองเห็นเงามืดแห่งคาถาที่พันธนาการนาง เขารู้ทันทีว่านั่นคือฝีมือของแสงคำ เจ้าอวดดีเกินไปแล้วมนุษย์ พระยานาคากู่ก้อง เสียงดังก้องไปทั่วลำน้ำ และแล้วแสงคำก็ก้าวออกมาจากเงามืดในชุดพิธีอาคมเต็มยศ มือกำดาบไม้ตะเคียน ลงอาคมจนเปล่งประกายสีเลือด เขายิ้มเหี้ยม คำน้อยจะต้องเป็นของข้า ไม่ว่าเจ้าจะเป็นนาคหรือเป็นใครก็ตาม พระยานาคาแปลงกายเป็นร่างใหญ่โต เกล็ดทองส่องประกายใต้แสงฟ้าแลบ เสียงน้ำโขงปั่นป่วน ราวกับโลกแตก ทั้งสองปะทะกันกลางฝั่งแม่น้ำ คาถาของแสงคำทรงพลังยิ่งนัก ทุกดอกอาคมที่ปลดปล่อยออกมา เหมือนโซ่ตรวนพันธนาการคำน้อยแน่นขึ้น พระยานาคาแม้แข็งแกร่งก็ไม่อาจเข้าถึงหญิงสาวได้ คำน้อยร้องไห้สะอื้น น้ำตาหยดแล้วหยดเล่า หยุดเถิด ข้ามิได้ปรารถนาผลาญชีวิตผู้ใด แต่เสียงนางกลับถูกกลบด้วยเสียงกลองฟ้า พระยานาคาเลือดไหลจากบาดแผลทั่วร่าง แต่ยังฝืนตะโกน น้อยเอ๋ย เจ้ารู้ใช่มะ ว่าหัวใจของข้ามีแต่เจ้าเพียงผู้เดียว คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดกลางอกคำน้อย นางพยายามฝืนร่างกายที่อ่อนแรง เอื้อมมือออกไป แต่ปลายนิ้วยังห่างจากนาคผู้เป็นที่รัก แสงคำหัวเราะเย็นชา ก่อนฟันดาบใส่พระยานาคาอีกครั้ง บาดแผลฉีกลึก เลือดสีดำผสมน้ำโขงจนแดงฉานไปทั่วผืนน้ำ คำน้อยกรีดร้องสุดเสียง ถ้าท่านตาย ข้าขอตายตามไปด้วย ทันใดนั้น นางกัดริมฝีปากจนเลือดไหล หยดเลือดหยดนั้นร่วงลงแม่น้ำโขง และเลือดมนุษย์บริสุทธิ์ ก็กลายเป็นสัญญาโบราณอันศักดิ์สิทธิ์ พลังแห่งพันธะเก่าการถูกปลุกขึ้น สายใยระหว่างนางกับพระยานาคา ผูกพันแนบแน่นยิ่งกว่าเวทมนต์ใด แสงคำตะโกนลั่น ไม่ เลือดนั้นต้องเป็นของข้าเท่านั้น เขาทะยานเข้าไป หมายจะพรากนางด้วยกำลัง แต่ฟ้าผ่าเปรี้ยงใหญ่พาลงกลางแม่น้ำ ราวกับสวรรค์ประกาศพิพากษา แสงคำกระเด็นล้ม เลือดท่วมปาก แต่ยังไม่ตาย พระยานาคาอุ้มนางคำน้อยขึ้นจากน้ำ ร่างของเขาอ่อนแรงเต็มที เกล็ดทองเริ่มหลุดล่อน เลือดไหลไม่หยุด นางเอามือกดบาดแผลทั้งน้ำตา อย่าทิ้งข้าไป ท่านสัญญาแล้วว่าจะไม่จาก พระยานาคามองด้วยสายตาอ่อนโยนที่สุดในชีวิต แม้ร่างข้าจะดับ แต่หัวใจข้ายังจะคอยเจ้าตลอดไป มือของเขาสั่นไหว เอื้อมลูบแก้มหญิงสาวครั้งสุดท้าย ทันใดนั้นร่างพระยานาคาก็เริ่มจางหาย ราวกับถูกกลืนกลับไปยังโลกบาดาล เลือดของเขาทิ้งร่องรอยแดงฉานเต็มริมโขง คำน้อยกรีดร้องก้องกังวาน เสียงสะอื้นนั้นสะเทือนถึงหมู่บ้าน ผู้คนที่มาดูต่างช็อกกับภาพตรงหน้า
เสียงสะอื้นของนางคำน้อยยังคงดังสะท้อนเหนือสายน้ำโขง ร่างพระยาสุริยันนาคาจางหายไปท่ามกลางประกายทองที่ค่อยๆดับลง เลือดนาคย้อมแม่น้ำเป็นสีแดงเข้มดังผ้าห่มผืนใหญ่ คลุมทั้งฟ้าและน้ำ คำน้อยกอดอากาศว่างเปล่า น้ำตาหลั่งราวสายฝนหากโลกนี้มิอาจให้เราครองคู่กัน ข้ายอมละทิ้งความเป็นคน คำอธิษฐานนั้นไม่ใช่เพียงเสียงร้องไห้ธรรมดา แต่เพราะนางได้ผูกพันธะเลือดกับพระยานาคาไปแล้ว สวรรค์และบาดาลต่างก็รับรู้ ทันใดนั้น คลื่นน้ำโขงก็โหมแรง ลมพัดกระหน่ำเหมือนพายุ ร่างนางคำน้อยถูกดูดลงสู่ผืนน้ำเย็นเยือกผู้คนริมฝั่งร้องตกใจ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย เพราะแม่น้ำโขงยามนี้มิใช่เพียงสายน้ำธรรมดา หากแต่เป็นประตูบาดาลที่เปิดออก ในความมืดดำใต้สายน้ำ นางคำน้อยเห็นแสงทองเลือนราง ร่างพระยาสุริยันนาคาปรากฏอีกครั้ง แต่เป็นเพียงวิญญาณจางๆ เขามองนางด้วยดวงตาโศกเศร้า น้อยเอ๋ยเจ้ามิควรตามข้ามา โลกของบาดาลมิได้มีที่ให้มนุษย์ แต่นางส่ายห้า น้ำตาลอยกลางน้ำ ถ้าท่านไม่มีวันกลับสู่โลกมนุษย์ งั้นข้าจะอยู่กับท่านในโลกนี้เอง สิ้นคำพูดนั้น เลือดของทยานาคาในสายน้ำก็แผ่ซึมเข้าสู่ร่างนาง เกล็ดเล็กๆสีทองเริ่มปรากฏบนผิวขาวผ่อง ผมยาวดำสนิทของนางสะบัดไหว กลายเป็นเงางามลึกลับราวสายน้ำ เสียงพิณลึกลับก้องกังวานในความมืด ประกาศว่า นางคำน้อยมิใช่มนุษย์อีกต่อไป นางกลายเป็นนาคี หญิงงามผู้ถือกำเนิดจากพันธะเลือดและน้ำตา
แต่ทุกการแลกเปลี่ยนย่อมมีราคา เมื่อนางคำน้อยเงยหน้ามองพระยาสุริยันนาคาอีกครั้ง ร่างวิญญาณของเขากลับเลือนหายไปโดยสิ้นเชิง เหลือเพียงเสียงกระซิบสุดท้าย แม้เราอยู่ร่วมกันไม่ได้ แต่เจ้าจะเป็นตำนานรักที่สายน้ำจดจำ นางคำน้อย หรือที่ผู้คนเริ่มเรียกขานว่า เจ้านางนาคีคำน้อย ลอยขึ้นสู่ผิวน้ำอีกครั้งในร่างใหม่ งดงาม น่าเกรงขาม และเต็มไปด้วยอำนาจที่ผู้คนมิอาจต้าน ชาวบ้านที่เห็นต่างแตกตื่น บางคนกราบไหว้ บางคนหวาดกลัว เสียงลือกระจายว่า หญิงสาวผู้เคยงามที่สุดในท่าโพนคำได้กลายเป็นนาคีแล้ว แต่ในเงามืด แสงคำยังมีชีวิตอยู่ เขาจ้องภาพนั้นด้วยแววตาที่บิดเบี้ยว ทั้งเจ็บปวด ทั้งแค้นเคือง หากข้าไม่อาจครอบครองเจ้าในฐานะมนุษย์ งั้นข้าจะฉุดเจ้าลงสู่นรกด้วยมือของข้าเอง